โอ้เฮ็ดกับข้าวให้น้องตอนเช้าไปโรงเรียนก่อนพี่น้อง
ครับ
ไปกินข้าวดีๆ ไปนั่ง เดี๋ยวแม่จะทำเอง ตัวเองยังกินข้าวอยู่แล้วเดินเหินอยู่นะโดนดุซะแล้วจักเงี้ย น้ำมันทำผัดไทยจ้าทุกคนทำน้ำผัดไทยไว้เมื่อวาน ก็ เอาเยอะไหม
ไม่รู้
ไม่เยอะเอาแค่นี้ น้ำไม่ เป็นเล็กนะ ผัดไปก่อนจ้ะ ผัดไทย ผัดเสร็จ เละตุ้มเป๊ะเหรอ เจียว
โอ้ยมันน่ากิน
ขนาดกินแล้ว เนาะ เอาใส่เลยหรือจะใส่ถุงไป
เดี๋ยวใส่ได้
ใส่เลยเนาะเป็นไรหรอกเดี๋ยวไปอุ่นเอาเหมือนเดิม
เดิม
คนอาหารที่นี่มันต้องอุ่นอะนะเพราะว่าอากาศมันเย็นอะเนาะ
ครับแล้วก็ข้างนอกที่นาทีเอาอย่าง
ไม่มีพงมีผักอย่างอื่นนะใส่แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวถั่วเดี๋ยวอะไรค่อยเอาถั่วบดจะเอาหรือเปล่าเอาแค่นี้มั้ง
โอเคครับ
เสร็จแล้วจ้ะผัดไทยเส้นเล็กของเรา ไม่ได้จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำมันผัดไทยไงเลยไม่ได้ซื้อเส้นแบบ เส้นใหญ่กว่านี้มานิดนึงอ่ะเรามีเส้นเล็กเราก็เลยอ่ะเส้นเล็กก็กินได้อะ อืม ผัดไทย พี่น้องสิบอก อันนี้ของอีพอสปาเกตตีคาโบนาร่าเมื่อวานเพิ่นได้สองกล่องพี่น้อง ครั้งนี้ อันนี้เอาไว้นี่จ้ะ เอาไว้นี่เดี๋ยวให้มันเย็นนิดนึงเดี๋ยวค่อยปิดฝาอันนี้ห่อข้าวหยองด้วยจ้า นั่นไง เอาชาฟแม่มา
ครับ
ใส่แล้ว โอ้โห ห่อข้าวไป
ครับ
ได้อะไรนี่
ได้เอ่อ ผัดไทย
อ่าได้ผัดไทยปิดเลย
แล้วก็มีวอฟเฟิล
ใส่วางไว้ดีๆมันมันไอ้นี่เอียงมันเอียง วอฟเฟิล
ครับ วอฟเฟิล
อืม
ดีมาก
อือไป นักฟุตบอลไม่ได้ซ้อม จะใส่อย่างนั้นหิ้วหิ้วเอาไม่ต้องใส่ครับ ไป
ครับ
ไปไป ฮาเดฮาฟินดาบายบาย <laughs> ไปเรียน